ท่านผู้ชมสังเกตที่ skin นี้ดีๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับผม ถึงจะไม่ใช่ตัวเดียวกัน แต่ท่านผู้ชมว่ามันคล้ายกันไหม ผมคิดว่าคล้ายนะ โอโจเซฟ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีใจเป็นอย่างมากที่ผมได้ไอตัวนี้มาสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้เอามาเล่น เพราะว่ามันเล่นยาก และอีกอย่างคือ ผมไม่ค่อยชอบตัวละครนี้ในอนิเมะสักเท่าไหร่ เพราะมันเป็นตัวที่ เอาตามตรงนะ โคตรน่ารำคาญเลย ผมถึงขั้นอุทานเลยนะแบบว่า ผมได้ไลท์ได้แอลยังรู้สึกดีใจกว่าได้ไอตัวนี้มานะครับผม เพราะมันเป็นตัวละครที่เราไม่ค่อยได้เอามาเล่นไงนะครับ มันเลยรู้สึกแบบว่า คือแบบได้มาก็ไม่ได้ใช้อ่ะประมาณนั้น โนรีเมโอ้ย เฮ้ย เครื่องดีดเครื่องดีดยา ติดต้นไม้ เราคิดถูกแล้วล่ะที่เราเอา perk จุกมาน่ะ เพราะว่า อีไลส่งนกได้ถูกใจผมมาก เครื่องมันจะเดินหรือเปล่านี่ เครื่องไม่เดินเลย โอ้ มาสองเลยเหรอ เจอ คนได้ skin Persona 5ไม่รอดอยู่ดี เลย phase ปะวะ เลย phase จริงด้วย <laughs> โอ้ ยาเมโล โนริเม อากิระโกโตโนริเม ฮันเตอร์เป็นไอ้เหี้ยอะไรกับกูนักหนาวะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ คือแบบทำไมต้องเจอฮันคนแรกทุกทีเลย วันนี้ก็แบบเจอฮันคนแรกมา3ตาแล้วนะฮะ เจอคนแรกบินคนแรกปล่อยเลยเฟสตลอด ไม่รู้เป็นอะไร โนรีเม อาริกาโตอาโนรีเม โนรีเมอาริกาโตอาโลนิเม ใครเป็น main เป็น main mechanic ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผม ไม่ใช่ main ไอตัวเนี้ยแล้วก็ไม่เคยคิดจะ <laughs> เอามาเล่นเลยสักครั้งถ้าเกิดไม่จำเป็นนะ ขอโทษด้วยนะไออีฟที่ฉันต้องทิ้งเธอไว้ด้านหลัง ประตูใหญ่ ประตูใหญ่ เอ ความหวัง เรียบร้อยอะรอดละ ที่เหลือก็แค่รอเดี๋ยวเดี๋ยวเสกหุ่นออกมาก่อน มันจะได้มีประโยชน์ในการรักษาเรายังไงล่ะ โอเค แค่ลุกได้ก็โอเคละ โอ้ย รอดไหมไม่รอดไม่รอดไม่รอด ไม่รอด ไม่รอดได้ยังไงกันเนี่ยให้ตายเถอะน่า โอ้ย มันกระตุกเพราะอะไรอ่ะมันกระตุกเพราะด่านเหรอหรือว่ากระตุกเพราะ hunter หรืออะไรเนี่ยผมเล่นด่านนี้ทีไรมันกระตุกทุกทีเลยไม่รู้เป็นอะไรนะตอนอัด ก็ท่านผู้ชมคิดว่า skin เนี้ยให้กี่คะแนนนะครับส่วนผมก็ให้4 เต็ม 10นะครับผมไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยชอบแบบ เปียสองข้างนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็ถ้าเกิดใครอยากให้คะแนนเนี่ยก็มาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่า4คะแนนมันแบบน้อยจนไม่พอใจเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับแต่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวครับผม